พอพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุแล้วไม่ใช่แค่สาธารณสุขอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมในส่วนของตำรวจเองเขาก็ดูแลความพร้อมเหมือนกันกับการจราจรเพราะว่าตอนนี้
ครับ
คนเริ่มที่จะเดินทางกันเยอะขึ้นแล้วเนื่องจากว่าวันนี้ทำงานกันวันสุดท้ายในความพร้อมของตำรวจเองสั่งการไปเรียบร้อยแล้วค่ะว่าจะต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะตรวจสอบดูในส่วนของสภาพเส้นทางที่มันเป็นสภาพที่ปกติแล้วเราจะเห็นว่ามันมีรถหนาแน่นเยอะมากนะแต่ปีนี้ดูเหมือนจะคล่องตัวพอสมควรเลยนะคะ ท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรวจสภาพการจราจรในช่วงปีใหม่เลยค่ะท่านก็ไปทั้งแถวแถวบริเวณทางหลวงพิเศษหมายเลข9วงแหวนตะวันออกทางแยกต่างระดับบางปะอินถนนพหลโยธินทางหลวงที่1ถนนมิตรภาพทางหลวงที่2และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาหรือว่า M6 ช่วงตั้งแต่ปากช่องไปจนถึงขามทะเลสอนะคะ
คือกำชับตำรวจทางหลวงนะฮะเพราะว่าเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการจราจร และก็จะมีตำรวจนครบาลตำรวจภูธรร่วมปฏิบัติการแบบบูรณาการร่วมกับแขวงการทางพิเศษ อาสาสมัครจราจรภาคีต่างๆ ซึ่งจะมีศูนย์บริหารจัดการจราจรของตำรวจทางหลวงเนี่ยมีทั้งติดตั้งกล้อง CCTV ดูการจราจรแบบเรียลไทม์เป็นเครื่องมือในการจัดการจราจร ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงปีใหม่ปี 68 เนี่ย จะมีรถเข้าออกกว่า 7,200,000 คัน มากกว่าปีที่ผ่านมาถึง 4.6% ฮะ
ค่ะในส่วนของการเดินทางเนี่ยนะคะก็แน่นอนช่วงปริมาณของรถที่หนาแน่นที่สุดเขาก็คาดว่าจะเป็นวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะส่วนขากลับจะเป็น2ช่วงเลยค่ะเพราะว่ารอบนี้เราหยุดกันยาวในบางที่
ฮะ ฮะ
บางที่หยุด7วันบางที่หยุด5วันก็ขากลับเนี่ยค่ะก็อาจจะมี1ช่วงช่วงแรกก็เป็นช่วงวันที่1กับ2มกราคมและช่วงที่2อีกทีหนึ่งก็คือเป็นช่วงวันที่4ถึง5มกราคมนะคะก็จะดูตามเส้นทางที่การจราจรคาดว่าจะติดขัดหนักแล้วค่ะท่านก็ฝากว่าปีใหม่นี้ใครจะเดินทางเตรียม4เรื่องนะคะ1ก็คือเตรียมความพร้อมของยานพาหนะ2เตรียมความพร้อมในเรื่องของร่างกาย3เตรียมความพร้อมในเรื่องของเส้นทางและ4เตรียมความพร้อมในเรื่องของอารมณ์ตัวเองอย่างถ้าพูดถึงอารมณ์เนี่ยถ้าเราไปเจอตำรวจจราจรอารมณ์ดีแบบนี้แบบในภาพเนี่ยค่ะ
ฮะ
โบกไปโบกไปเราก็จะรื่นเริงหน่อยนะ
<laughs> ฮะ
เราก็จะไม่เครียดเหมือนกันเจอรถติดๆแต่ถ้าเจอคุณตำรวจจราจรเขา action อย่างนี้ เราก็ดูสนุกสนานตามไปด้วยนะคะ
คือแก้ง่วงนะฮะแก้ง่วงเพราะว่ารถช้าแล้วติดเนี่ยบางทีก็อ่อนเพลียง่วงได้เพราะว่า
ค่ะ
อุบัติเหตุสาเหตุอีกประการหนึ่งสำคัญก็คือการหลับใน
ค่ะ
เมื่อกี้กระทรวงสาธารณสุขเน้นเรื่องการป้องกันละมีเครื่องเตือนเครื่องปลุก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มียาดมที่ไม่ให้ง่วง ก็คือความเร็ว
ค่ะ
เมาแล้วขับ
ค่ะ
และก็หลับใน
ใช่ค่ะและเราเองขับรถเองก็ต้องระมัดระวังคุณตำรวจเองเขาก็ทำงานทั้งวันนะบางทีเขาก็เจอแดดร้อนๆเจอความเครียดเจอควันรถเหมือนกันเขาก็ต้องผ่อนคลายกับตัวเขาเองเหมือนกันนะคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยค่ะเพราะว่าการเดินทางช่วงนี้หลายๆคนเริ่มทยอยเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครแล้วนะคะเส้นทางหลักที่จะมุ่งสู่พื้นที่ภาคใต้แน่นอนค่ะถนนพระราม2จุดนี้เป็นจุดที่ ติดขัดทุกๆครั้งแม้กระทั่งไม่มีเทศกาล
และก็มีการก่อสร้างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรองนายกรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ค่ะ
สั่งให้หยุดการก่อสร้างในช่วงเทศกาลและคืนพื้นผิวจราจรให้ประชาชนเนี่ยได้สัญจรช่วงเทศกาลปีใหม่
ใช่ค่ะล่าสุดเป็นยังไงนะคะเส้นทางของพื้นที่ของถนนพระราม2ที่จะมุ่งหน้าสู่ภาคใต้ติดตามการรายงานสดได้นะคะจากคุณอรรถพรปานกลัดค่ะรายงานสดมาจากถนนพระรามที่2เชิญค่ะคุณอรรถพรคะ
ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ การจราจรที่บริเวณถนนพระราม2ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้มีรถสัญจรลงสู่ภาคใต้มากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีสภาพคล่องครับ เนื่องจากประชาชนบางส่วนได้ทยอยกันเดินทางกลับกันเมื่อตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ประกอบกับมีการปิดการก่อสร้างบนถนนเส้นหลักทุกเส้นก็ทำให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้นครับ การเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ขาออกจากกรุงเทพมหานครไปต่างจังหวัด มุ่งสู่ภาคใต้ที่ถนนพระราม2ถือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางหลักที่ประชาชนใช้สัญจร ซึ่งตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาพบว่าการจราจรยังคงคล่องตัว มีรถเพิ่มขึ้นบ้างหลังเวลาเลิกงาน คาดว่าประชาชนบางส่วนเริ่มทยอยเดินทางกันกลับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตั้งแต่ลงทางด่วนดาวคะนอง เรื่อยยาวมาจนถึงช่วงบางขุนเทียนแสมดำ บางช่วงรถชะลอตัวบ้างเล็กน้อย ซึ่งเป็นจุดคอขวดมีจุดกลับรถ หรือมีเส้นทางเบี่ยงออกทางคู่ขนาน ผ่านหน้าห้างสรรพสินค้าหรือตลาด และเมื่อเข้าสู่ช่วงมหาชัยการจราจรก็ยังคงคล่องตัว รถสามารถทำความเร็วได้ตามกฎหมายกำหนดครับ ส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยหายห่วงได้นะครับ เพราะว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจได้สั่งหยุดการก่อสร้างทั่วประเทศ คืนพื้นผิวจราจรรวม 8 วัน รับการเดินทางปีใหม่ 2568 โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างบนถนนพระราม 2 เพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัด และเพื่อให้ประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย นอกจากนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการใช้โดรนในการตรวจตราการจราจร รวมถึงใช้ในการตรวจสอบวิเคราะห์สภาพการจราจรและการเฝ้าระวังอุบัติเหตุ ซึ่งจะมีการรายงานสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์จุดที่จะมีการบินโดรนที่เส้นพระราม 2 จะอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัย รัศมีครอบคลุมประมาณ 3 กิโลเมตร เพื่อตรวจสอบสภาพการจราจร สอดส่องความปลอดภัยให้กับผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนา และตลอดเส้นทางก็มีการตั้งจุดบริการประชาชน อย่างที่ถนนพระราม 2 ก็มีจุดบริการประชาชนตั้งอยู่ที่ปั๊มปตท.ซึ่งมีหลายหน่วยงานร่วมกันคอยอำนวยความสะดวก มีจุดรับแจ้งเหตุจากตำรวจ ทหารจากกองทัพบก มีหน่วยปฐมพยาบาลฉุกเฉินจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร รวมถึงมีอาชีวะจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรสาครให้บริการประชาชนครับ นอกจากนี้ใครที่จะลงใต้ก็มีเส้นทางเลี่ยงหลายเส้นทางนะครับ ทั้งทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 หรือมอเตอร์เวย์ M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีที่กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมได้เปิดให้บริการชั่วคราว เฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังจะเดินทางกลับไปที่ภาคใต้นะครับ ต้องบอกว่าที่ถนนพระราม 2 การจราจรมีความคล่องตัว ไม่ต้องกังวลว่าจะมีรถติดนะครับ หรือว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่านอกจากรถจะไม่ติดแล้วนะครับ ก็ยังมีการปิด ทำการก่อสร้างนะครับ เพื่อให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ทางเลี่ยงเนี่ย มอเตอร์เวย์บางใหญ่ เมืองกาญเนี่ยฮะ ใช้เวลาจากบางแยกบางใหญ่นะไปถึงนครปฐมเนี่ย25 นาทีฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยให้ออกมอเตอร์เวย์ M81 เนี่ยทางนครปฐมฝั่งตะวันตก แล้วก็ไปที่แยกบางไนแมน แล้วเข้าสาย 4 ถนนหมายเลข 4 หมายเลข 4 เนี่ยก็มุ่งลงใต้ไปออกวังมะนาว
ค่ะ
อันนี้จะใช้เวลาน้อยมากครับ
แนะนำเส้นทางที่จะมุ่งหน้าสู่ภาคใต้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปดูภาคเหนือและภาคอีสานกันบ้างก่อนที่จะมุ่งหน้าไปสู่ภาคเหนือกับภาคอีสานแน่นอนค่ะว่าจะต้องผ่านแถวแถวแยกวังน้อย ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงจุดนั้นค่ะจะมีศูนย์บริการของทางหลวงเขาอยู่แล้วก็จะคอยดูแลว่าสถานที่ตรงนั้นมีใครมาพักเหนื่อยก็ได้มีใครมาขอข้อมูลการเดินทางก็ได้รวมไปถึงเป็นจุดสังเกตเรื่องของการจราจรด้วยทีมข่าวของเราปักหลักรายงานสดอยู่ที่นั่นนะคะไปดูกันหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้การจราจรนั้นหนาแน่นแค่ไหนติดตามกันได้จากคุณณัฐวรรณ มังคตะรายงานสดจากศูนย์บริการประชาชนตำรวจทางหลวงวังน้อยถนนพหลโยธินซึ่งอยู่ฝั่งขาออกพระนครศรีอยุธยาค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศการเดินทางบริเวณถนนพหลโยธินก่อนถึงทางแยกถนนมิตรภาพณขณะนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานในปี 2567 ของใครหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัวนั่นเองนะคะซึ่งทีมข่าวของเราเองนะคะก็ได้เกาะติดสถานการณ์การจราจรจุดนี้มาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นที่ผ่านมาแล้วแต่อยากให้คุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศด้านหลังของดิฉันณขณะนี้ค่ะผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะแต่จะเห็นได้ว่าการจราจรบนท้องถนนนั้นเริ่มที่จะชะลอตัวลงแล้วค่ะ แต่ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่เองตอนนี้ค่ะตำรวจทางหลวงก็ได้เตรียมความพร้อมที่จะขยายเส้นทางเพิ่มเติมเพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัดแล้วด้านร้อยตำรวจตรีปรวัตรกนกทองรองสารวัตรหัวหน้าหน่วยตำรวจทางหลวงวังน้อยบอกว่าเจ้าหน้าที่มีการคาดการณ์ว่าปริมาณรถที่จะมาจากทั้งฝั่งตะวันตกคือทางจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ฝั่งตะวันออกจังหวัดชลบุรีจะมารวมตัวกันที่บริเวณกิโลเมตรที่54ถนนพหลโยธินจำนวนมากจึงได้มีการเปิดเส้นทางพิเศษแล้ว1เส้นทางด้วยกันค่ะแต่ว่าอาจจะมีการพิจารณาเปิดเส้นทางพิเศษเพิ่มเติมเรื่อยๆตามความหนาแน่นของจราจรโดยคาดว่าวันที่ประชาชนจะออกเดินทางกลับภูมิลำเนามากที่สุดนั้นจะเป็นช่วงวันที่ 29 ถึง 30 ธันวาคมนี้แต่ก็อาจจะมีประชาชนบางส่วนด้วยเช่นเดียวกันที่เลือกเดินทางก่อนกลับทีหลังแต่เจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมให้บริการทั้งด้านการจราจรและการอำนวยความสะดวกตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
วันนี้ที่คาดการไว้นะครับก็คือว่าเราจะ ทำการเปิดช่องทางพิเศษในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะครับก็คือเราจะตรวจสอบว่ารถที่มาจากทางวงแหวนทางวงแหวนตะวันตกสมุทรสาครนะฮะแล้วทางวงแหวนตะวันออกคือทางชลบุรีบางนาเงี้ย เขาจะไหลลงมาเนี่ยจะมาลงที่กม 54 55 นะครับดูว่าปริมาณรถจะมากขนาดไหนถ้ามากเนี่ยคือว่าเราก็เตรียมพร้อมได้เลยก็คือเปิดช่องทางพิเศษตั้งแต่กม 54 ไปออกที่กม 74 คือด้านหน้าเราแต่ถ้าเกิดว่าปริมาณรถมีมามากแบบเยอะเลยนะครับเราก็ขยายในการเปิดช่องทางพิเศษไปก็คือไปออกที่กม 85 เขตสระบุรีถ้ามีมาเยอะแบบพีคเลยสุดๆเลยรับไม่ไหวก็อาจจะดันไปออกที่กม 99 ตอนนี้สำคัญนะครับกฎหมายใหม่ออกมานี่โทษที่จำคุกเลยนะครับเรื่องแอลกอฮอล์ปริมาณแอลกอฮอล์เกิน 50 มิลลิกรัมส่วนเยาวชนก็ไม่เกิน 20 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากจะแนะนำว่า ไม่ควรจะดื่มดีกว่านะฮะส่วนการใช้รถบนถนนเนี่ยก็คือก็เว้นระยะห่างนะครับ ในการขับต่อกันแล้วก็อย่าแซงหลายทางนะครับแล้วก็ระวังชนท้าย นะครับอย่าเล่นโทรศัพท์มือถือนะครับมีอะไรก็พยายามให้สนใจก็คือว่าเวลาเราขับขี่รถเนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยนะฮะใส่ใจตัวเอง ใส่ใจเพื่อนร่วมทาง
ขณะที่ประชาชนที่เกิดรถยางรั่วระหว่างเดินทางนะคะก็ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงวังน้อยซึ่งเป็นจุดที่ทีมข่าวเกาะติดสถานการณ์จราจรอยู่นะคะต่างก็บอกว่ารู้สึกอุ่นใจที่เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยก็สามารถจะขอความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีหรือหากเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทางก็สามารถแวะพักที่กองอำนวยการก่อนออกเดินทางต่อได้ค่ะ
ตอนนี้ยางรั่วก็มี หน่วยบริการประชาชนทางหลวงวังน้อยช่วยเหลืออย่างดีแล้วก็ไม่มีอะไรตกบกพร่องเลย
แล้วเราคิดว่าถ้าสมมติว่าไม่มีจุดบริการมันจะยุ่งยากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็ยุ่งยากเพราะเราจะหาที่ไหนไม่ได้เลยค่ะพอดีเราก็ขี่รถมาเรื่อยๆเราก็เห็นพอดีเราก็เลยจอดแล้วก็บอกโอ้ดีใจมากเลยทำงานประทับใจมากเลยค่ะ ยังไงก็ขอให้ขับรถระมัดระวังหน่อยแล้วก็ขับช้าๆไปเรื่อยเราเหนื่อยตรงไหนเราก็พักเราง่วงตรงไหนเราก็พัก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่าขณะนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ได้เตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งในเรื่องของการจราจรแล้วก็อำนวยความสะดวกระหว่างการเดินทางด้วย แต่ขณะเดียวกันค่ะประชาชนที่ออกเดินทางเองก็ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองด้วย ทั้งในเรื่องของสภาพรถรวมไปถึงสภาพร่างกายให้พร้อมก่อนออกเดินทาง ซึ่งขณะที่ทีมข่าวเกาะติดสถานการณ์อยู่นี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงค่ะว่าวันนี้มีการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นนะคะทีมข่าวก็อยากจะฝากเตือนไปยังคุณผู้ชมที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ให้ขับขี่ด้วยความไม่ประมาทดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับกลับถึงบ้านปลอดภัยค่ะ